สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับวันนี้ขอคุยธรรมะกับ คนตื่นธรรมนะครับอาจารย์เบียร์สวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไม่เจออาจารย์เบียร์มาตั้งนานเลยอาจารย์เบียร์ทำไมงานเยอะจังอะอาจารย์เบียร์ร้อนเงินเหรอ
ใช่งานเยอะ เยอะมากร้อนเงิน <laughs> ที่ไปนี่ไม่ใช่ว่าได้เงินเยอะนะ
ร้อนเงิน ร้อนเงินเหรอ
ไปเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของพระศาสนาเลยไป โอ้ยถ้าเรียกร้องค่าตัวนี่ป่านนี้รวยไปแล้วนะ
ถูกถูก อาจารย์ถามเรื่องน้องพลอยก่อนพลอยเฌอมาลย์อาจารย์ตามข่าวพลอยเฌอมาลย์ไหม
ไม่ได้ตาม
โอเคพลอยเฌอมาลย์เนี่ยเขารักกับนักร้องชื่อโต้งทูพีห่างกันประมาณสัก8
อืม
หรือ 9 ปีเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาคือว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนกับแบบว่าไปมี กิ๊กอะแล้วก็เหมือนจับได้แล้วก็สุดท้ายก็เลิกคำถามว่าถ้าเราเลิกกับ ผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยเราควรออกมาฟาดเขาทางโซเชียลไหมอาจารย์
มันจริงๆมันก็ไม่ควรนะเพราะว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยคือเวลาคบกันเนี่ยมีความสุขดีก็เก็บไว้ในที่ลับ แต่ว่าเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันเอาออกมาที่แจ้ง คือมันกลายเป็นว่ามาประจานความชั่วความเลวของแต่ละคนมาคำถามคือทำไปเพื่ออะไรในเมื่อเราเลิกกันแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางสิทำไมต้องมานั่งตามทำร้ายทำลายกันเป็นความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนหรือเราต้องการให้เขาล่มจมล้มเหลวหรือเราต้องการให้เขาเนี่ยไม่มีความสงบสุขเหมือนกับที่เราไม่มีความสุขเพราะคุณเนี่ยเดินออกจากชีวิตเราไปแล้วเราไม่มีความสุขเลยเราไม่มีความสุขจากการที่เราต้องพลัดพรากผิดหวังจากคุณเราก็เลยต้องทำให้คุณไม่มีความสุขเหมือนกับเรา โลกเราปัจจุบันมันเป็นแบบนี้เนี่ยคือปัญหาของการอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นมาดร้ายคำถามคือเราได้อะไร นอกจากคำว่าสะใจ สะใจแล้วกลับไปมีความสุขไหมไม่มีความสุข
แต่ อืม
ลำบากเหมือนเดิม
อืม
สุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่ได้มีความสุขก็ทุกข์ร้อนเหมือนเดิมแล้วบางคนเนี่ยกลับมานั่งคิดด้วยซ้ำ โอ๊ยตายแล้วที่กูประจานเข้าไปมันมีความมันควรป่าวะเนี่ยทัวร์ลงอะไรต่างๆนานามันเกิดปัญหามากมายเลยเฮ้ยเราทำไปมันทำเกินกว่าเหตุไหมเราอย่าลืมว่าในตอนที่เราคิดเนี่ยเข้าใจได้เราคิดอยากทำร้ายเขาอยากจะให้สื่อสังคมรู้แต่เวลาไฟมันลามทุ่งอ่ะเราควบคุมความกลัวนะไม่ได้เราควบคุมความน่ากลัวของเหตุการณ์นั้นไม่ได้นะว่ามันจะอันตรายต่อบุคคลที่เรากำลังทำร้ายแล้วก็จะมานั่งคิดว่าโอ้โหกูไม่คิดว่ามันจะลามปามขนาดนี้กูไม่คิดว่ามันจะเลยเถิดขนาดนี้เพราะฉะนั้นคิดจะทำอะไรคิดดีๆก่อนตั้งสติเยอะๆอย่าเอาความโกรธของตัวเองเป็นที่ตั้ง
แต่มองอีกมุมหนึ่งอาจารย์เขาเป็นดาราไงฮะเวลาเขารักเนี่ยกับใครเนี่ยเขาก็แชร์นะเขาก็เปิดเผยให้คนอื่นเห็นนะไอจีเนี่ยเขาไปกินอาหารญี่ปุ่นไปนี่เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลิกเขาก็ต้องบอกกับคนดูว่าเขาเลิกเพราะอะไรเพราะเขาเป็นดาราไงรักก็บอกเลิกก็บอกอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ได้ก็บอกแบบดีๆไม่ได้เหรอก็แค่บอกเลิกสังคมแค่ต้องการรู้ว่าบอกเลิกอ่ะไม่ใช่ว่ามึงต้องไปประจานชาวบ้านเขาไปด่าทอไปขุดคุ้ยประวัติเขามาว่าเป็นอันนั้นมันเกินไปหรือเปล่าทำไมเวลานั้นเรารักกันอ่ะเราปกป้องเขาได้ทุกอย่างเลยแต่เวลาทำไมมันเลิกกันมันกลายเป็นมันไม่มีอะไรปกป้องกันเลยมันมีแต่กำลังเกลียดกันมันมีแต่ทำร้ายกัน ในวันที่เรารักกันเราสัญญากันว่าเราจะปกป้องกันและกันเสมอใครมีความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจอะไรให้แชร์ต่อกันแต่ทำไมเวลาเลิกกันเรากลับกลายเป็นตีกันใส่ร้ายป้ายสีกันรังเกียจเดียดฉันกันขุดคุ้ยกันทำไมมันตรงกันข้ามไปหมดเลยล่ะเพราะนั้นทำไมเรารักษาเราแบบเราประกาศกันไปว่าเลิกเราสามารถให้เหตุผลได้ทำไมเวลาเลิกกับคนอื่นทำไมให้เหตุผลอย่างอื่นได้แต่ทำไมเลิกกับคนที่ทำไม่ดีกับเรากลับกลายเป็นด่ากันประจานกันไปหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากำลังทำลายชีวิตคนคนหนึ่งอยู่หรือเปล่ามันต้องกลับมาคิดดีๆเราสามารถบอกกับสื่อยังไงก็ได้สื่อพร้อมจะรับรู้รับฟังเราก็พูดไปตามความเป็นจริงอะไรจริงก็พูดแต่ไม่ใช่มานั่งค่อนแขวะการพูดแต่เรื่องไม่ดีเพราะนั้นการพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะพระเจ้าสอนว่าความเลวความชั่วของคนอื่นน่ะแม้มีคนพยายามถามขนาดไหนก็ตามให้ลบเลี้ยวเคี้ยวคดอย่าพูดแต่ความชั่วตัวเองน่ะพูดเยอะๆทำไมความชั่วตัวเองไม่พูดบ้างล่ะในมุมที่เขาอดทนอดกลั้นต่อเราอ่ะทำไมเราไม่พูดว่า เราทำไม่ดีเหมือนกันเขาก็อดทนอดกลั้นกับเราในเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ประจานตัวเองบ้างสิไม่ใช่จะประจานแต่เรื่องคนอื่นสังคมเราทุกวันเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะไม่ใช่ดีแต่เวลาทะเลาะกันเลิกกันแล้วก็นั่งประจานกันสาดร้ายป้ายสีกันสาดใส่กันไม่คิดจะกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเราต้องกลับมาดูด้วยนะว่า บางทีเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยมันเกิดจากเราเองหรือเปล่าเป็นต้นเหตุมันบางทีมันเกิดจากความน่าเบื่อของเราหรือเปล่ามันเกิดจากเอาแต่ใจของตัวเราเองหรือเปล่าจนทำให้เขาเนี่ยอยากจะไปเริ่มต้นใช้ชีวิตกับใครใหม่ บางทีมันก็ต้องดูด้วยนะแต่บางทีสันดานบางคนมันก็ชั่วหยาบจริงๆแต่ความชั่วหยาบของเขามีผลของการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายทำไมเราไม่รอให้เขาไปจ่ายราคาที่เขาสมควรแก่การจ่ายทำไมเราต้องไปหาทัวร์มาช่วยจ่ายกับราคาที่เขาควรแก่การจ่ายทำไมเราต้องไปขนคนมาช่วยเขาจ่ายล่ะไม่ต้องเราปล่อยเขารับผลการกระทำของตัวเองไปก็ได้นี่
อาจารย์แต่ถ้าว่าดาราคนนั้นเนี่ยเขาจะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ดีทุกอย่างอะเป็นผู้หญิงที่ดีทุกอย่างเป็นนางเอกเป็นสวยทุกอย่างแต่ความผิดไม่ได้อยู่ที่เขาความผิดอยู่ที่ผู้ชายคนนั้นที่เจ้าชู้ชอบเอากับคนไปทั่วก็เอาเจอคนนู้นเอาเจอคนนี้ก็เอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องผู้ชายคนนี้เมื่อไหร่มันจะเลิกสันดานอย่างนี้สักทีอาจารย์ต้องด่าผู้ชายคนนี้ไหมฮะว่ามีแฟนไปถึงนางเอกแล้วแต่ยังมั่วไปเรื่อยอะฮะ
ก็แน่นอนผู้ชายก็สมควรแก่การโดนด่าอยู่แล้วในเมื่อชั่วเลวอ่ะ หยุดไม่ได้ เอาคนไปทั่ว อันนี้จะไม่รู้เรื่องนะอันหมายว่าเราพูดเอาอาจารย์ฟังจากเรานะถ้าผู้ชายมันชั่วมันเลวไปเอาคนอื่นไปไม่ซ้ำหน้าคำถามคือมึงจะหยุดเลือกใครสักคนหนึ่งทำไม
เออ
ก็ในเมื่อตัวเองหยุดไม่ได้แล้วจะเลือกคนคนหนึ่งมาเป็นแฟนในชีวิตตัวเองไปเพื่ออะไรก็ในเมื่อตัวเองยังไม่รู้จักพอยังมักมากยังมีกิเลสตัณหาในกามราคะไม่รู้จักพึงพอใจในสามีภรรยาของตนเองอันนี้ก็สมควรแก่การโดนดูถูกเหยียดหยามโดนว่าร้ายการประพฤติผิดในกามหรือการนอกใจสามีภรรยาของตนวิบากอย่างเบาเลยนะก่อศัตรู เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเขาต้องได้รับผลของการกระทำหรือวิบากกรรมของเขาอยู่แล้ว นั่นน่ะคำถามและสุดท้ายแล้วมึงจะไปหยุดกับคนคนหนึ่งทำไมในเมื่อตัวมึงเองไม่คิดจะหยุดกับใครทำไมต้องเลือกคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ข้างกายตัวเองมันไม่เกี่ยวกับว่าสวยงามแค่ไหนมันไม่ว่าดีขนาดไหนคำว่าดีที่สุดไม่มีคำว่าพอสำหรับความอยากของคนชั่วคนเลว คนที่มักมากไม่รู้จักพอมันจะอยากไม่มีวันจบวันสิ้นไม่ว่ามันจะรู้สึกยังไงก็ตามไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามถ้ามันยังไม่รู้จักคำว่าพอแม้มันปากบอกว่าหยุดแต่ใจมันไม่เป็นหยุดสุดท้ายมันก็จะลงมือกระทำตามสันดานของมันอยู่ดีเพราะมันไม่คิดจะแก้ไขตัวเองแค่เอามาโปะไว้เอามาบังหน้าไว้ว่ากูมีแฟนแล้วเพื่อสังคมเพื่อชื่อเสียงเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็ไปลักกินขโมยกินไปแอบกินเพื่ออะไรตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเพราะยังละสันดานเดิมไม่ได้
แล้วถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเราต้องไปเจอกับผู้ชายแบบเนี้ยที่ยังกินไม่หยุดเนี่ยเราควรทำยังไงดีฮะอาจารย์เบียร์จะแนะนำผู้หญิงว่ายังไงดี
ไม่ต้องไปเอามันไงแล้วมึงจะไปเอามันมาทำไมอะคำถามก็ในเมื่อมึงรู้ว่ามันชั่วมันเลวมึงคิดว่าชีวิตมึงดีขนาดไหนจะไปหยุดคนคนหนึ่งที่ชั่วขนาดนั้นได้มึงคิดว่ามึงเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์สวยงามหน้าตาผิวพรรณดีขนาดไหนมึงเป็นนางฟ้านางสวรรค์มาจากไหนทำไมถึงมั่นใจว่ามึงจะสามารถหยุดคนที่เจ้าชู้ขนาดนั้นได้ตั้งคำถามกับตัวเองดูซิว่ามึงมีความสามารถขนาดไหนวิเศษวิโสขนาดไหนเป็นเทพเทวาขนาดไหนสามารถดลบันดาลในคนนี้ให้พึงพอใจในตัวเราเพียงคนเดียวได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้ทำไมเราถึงมั่นใจในตัวเองว่าเราจะสามารถหยุดคนคนแบบนั้นได้ ดังนั้นถ้าเราคิดแบบนี้เราก็ต้องรับผลของการกระทำในการไปเลือกเอาคนสันดานแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของตัวเองทั้งที่มึงก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นคนสันดานชั่วหยาบแบบนั้นทำไมมึงถึงไม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าวันหนึ่งมันจะมีโอกาสในการกลับไปทำชั่วทำเลวแบบนี้อีกนะเมื่อวันหนึ่งมันเบื่อมึง ไม่เห็นโทษเลยเหรอที่จะเกิดขึ้นมันทำแบบนี้มากี่คนแล้วไม่มีประสบการณ์ชีวิตไม่เคยศึกษาเลยเหรอว่าชีวิตแต่ละคนแต่ละคนมันเป็นยังไงบ้างชีวิตที่คนที่มึงไปจิกกระบาลเอามาเป็นผัวมึงเอามาเป็นเมียมึงเนี่ยไม่เคยสนใจเหรอว่าที่ผ่านมามันมีสันดานยังไงไม่รู้เลยเหรอหลับหูหลับตาเอากันไปหลับหูหลับตาคบกันไปหลับหูหลับตา มีปฏิสัมพันธ์กันไปจะเป็นยังไงกูไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคตก็เพราะสันดานมันช่วยสันดานมันลุ่ยชุยแฉแบบนี้ไงไปว่ากันในอนาคตปัจจุบันเขาดีแล้วมึงมั่นใจไงว่าดีสุดท้ายเราต้องเผื่อเหลือเผื่อใจเราให้โอกาสคนได้แต่อย่าลืมรับผลจากการกระทำของตัวเองด้วยในเมื่อเราเป็นคนเลือกตัดสินใจที่จะเอาคนที่เพิ่งกลับตัวกลับใจใหม่ๆมาใช้ชีวิตอยู่ข้างกายตัวเองก็ต้องยอมรับว่าวันหนึ่งสันดานเก่ามันอาจจะย้อนกลับไปที่เก่าก็ได้
อืม
อย่ามั่นใจ ว่าตัวเองดีจนสามารถเบรกใครให้ยุติพฤติกรรมในความเจ้าชู้ในความมักมากในกามได้ด้วยตัวเราเองอย่าคิด
เออ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์@มีดี16
ก็เป็นข้อคิดของอาจารย์เบียร์ที่บอกสำหรับผู้หญิงที่อยากจะมีแฟนเป็นคนเจ้าชู้ทีนี้มันมีผู้หญิงที่เป็นมือที่สามอาจารย์ที่ชอบไปแอบกินผัวชาวบ้านเขาเนี่ยอาจารย์จะตำหนิไอ้ผู้หญิงที่เป็นมือที่สามยังไงดีอาจารย์
คือคนที่ทำสันดานชอบไปแย่งเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นสามีภรรยาของตนเองคนแบบนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรู แล้วเราคิดว่าคำว่าก่อศัตรูมันลำบากไหมลำบากนะไปทิศทางใดไปเจอเพื่อนเขาไปเจอครอบครัวเขาพอเวลาเห็นหน้าอีนี่ก็เป็นยังไงดูถูกเหยียดหยามใครรู้ว่าคนนี้มีสันดานในการลักกินขโมยกินก็โดนดูถูกใส่ร้ายป้ายสีโดนดูถูกเหยียดหยามโดนทำลายโดนตามค่อนแขวะตลอดเวลาคำถามคือมึงมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนั้นเหรอ มีความสุขกับการไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเสพอยู่ในความสุขคนในชีวิตของตัวเองถามว่ามีความสุขจริงๆเหรอ ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเพียงเล็กน้อยแต่ไปรับผลจากการกระทำของตัวเองอันยิ่งใหญ่ที่ต้องทุกข์จะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลทุกคืนอาจจะถามชีวิตคนเป็นที่ชอบลักกินขโมยกินน่ะเวลากลับบ้านแล้วเขาไปมีความสุขกับครอบครัวเขาถามจริงมึงไม่นอนร้องไห้เหรอ ถามจริงทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำแล้วรู้ว่าเขากำลังอยู่กับสามีภรรยาของเขามึงไม่อิจฉาละอาใจบ้างเหรออาบน้ำมีความสุขเหรอกินข้าวมีความสุขเหรอนอนตื่นเป็นสุขเหรอไม่มีความสุขเพราะอะไรใจมันจะคิดตลอดเวลาคิดแต่วิธีการว่ากูจะเอาเขามาเป็นของตัวเองยังไงจะหาวิธีการกระบวนการว่าจะไปเอาคนคนนี้มาครอบครองอยู่ในชีวิตยังไงจะหาวิธีการในการจะไปแย่งเอาของเขามาเป็นยังไงโดยที่ไม่สนใจว่าครอบครัวเขาจะแตกสลายขาดโดยที่ไม่สนใจว่าครอบครัวคนนั้นจะมีความทุกข์หรือมีความสุขกูไม่สนใจกูสนใจแค่ว่ากูต้องมีความสุขเพียงฝ่ายเดียว คนที่มีความคิดแบบนี้วันหนึ่งจะเดินสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย
แต่มันมีผู้หญิงบางประเภทอาจารย์เขาไม่ได้หวังจะเอาเป็นเจ้าของนะก็คือรู้ว่าคนนี้เนี่ยมีแฟนแล้วก็ขอไปกินขอไปเก็บแต้มแล้วก็จากนั้นก็ ไปยุ่งกับผัวคนอื่นอีก คือเก็บแต้มไปเรื่อยๆอาจารย์มันมีพฤติกรรมแบบอย่างเงี้ยฮะมันอย่างนี้มันมีผู้หญิงแบบนี้อยู่อ่ะอาจารย์พอนึกออกใช่ไหมฮะ
เออ อ๋อก็เหมือนกับประมาณว่า คืออยากได้แต่ไม่ได้อยากได้ครอบครอง
อยากได้ ถูกอยากได้แล้วก็ครั้งสองครั้งแล้วก็จบแล้วก็ไปแย่งคนอื่นอีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันเก็บคะแนนไปเรื่อยๆอาจารย์ผู้หญิงอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่ามันยังไงยังไงอย่างฮะ
อันนี้มันเป็นความคันอะเนาะ คันแล้วหาที่เกาหาที่เกาผิดที่ผิดทางไงไปหาคนเกาที่เขามีเจ้าของแล้วแทนที่จะไปหาคนเกาที่เขาไม่มีเจ้าของแต่ชอบคนที่มีเจ้าของรู้สึกว่าเกาแล้วมันสนุกกว่าเกาแล้วมันตอบสนองต่อความคันของตัวเองได้มากกว่าเนี่ยไอ้สันดานแบบเนี้ยมันเป็นสันดานที่มันมีเจตนาชัดเจนในการจะแย่งเอาของคนอื่นแม้เขาเรียกว่าแย่งก็จริงเขาเรียกว่าแย่งนี่แหละแต่แย่งชั่วคราว
<laughs> ถูก
แย่งชั่วคราวคืออะไรเอามาแล้วพวกเนี้ยบางทีมันจะมีประเด็นด้วยนะต้องการพยายามทำให้คนรู้
อืมนั่นแหละ
รู้เพื่อให้เกิดการระแคะระคายระแคะระคายว่าเนี่ยฉันได้แล้วฉันทำแล้วฉันแย่งของเธอสำเร็จแล้วแต่ถึงเวลามันเป็นเรื่องเป็นราวกูก็เลิกเดินไปหาคนอื่นต่อไปเป้าหมายต่อไปเพื่อให้ครอบครัวร้าวฉานเขาเรียกว่าสันดานทำครอบครัวร้าวฉานคืองานของกู
ใช่
กูมีความสุขกับการทำให้คนอื่นชิบหายกูมีความสุขกับการที่ทำให้คนอื่นแตกร้าวเหมือนมันมีปมในใจคนสันดานแบบเนี้ยมีปมในใจคือละมันคนเคยคงเคยโดนอะไรแบบนี้มาแล้วมันแก้อะไรไม่ได้วันหนึ่งมันเลยเจ็บช้ำน้ำใจใครมีความสุขครอบครัวไหนมีความสุขอยู่กันอย่างเย็นเป็นสุขมันก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันต้องทำลายความสุขครอบครัวนั้นด้วยการไปชิงเอาความสุขของครอบครัวนั้นน่ะมาเป็นความสุขของตัวมันเองด้วยการไปเสพกามเอาตัวเข้าไปทอดเอาร่างกายเข้าไปพลีเพื่อที่จะยอมเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกร้าวนี่สันดานชั่วมากการคิดแบบนี้มันไม่ใช่คิดที่จะแย่งอย่างเดียวมันเป็นความพยาบาทมาดร้ายลึกๆในใจเพราะตัวเองเนี่ยเคยไปเกิดเหตุเพศภัยแบบนี้มามันจึงเกิดความพยาบาทกับทุกคนในครอบครัวของคนที่เขามีความสุขกับการมีสามีภรรยาของเขาแล้วมันเกิดความพยาบาทมันเกิดความอาฆาตเมื่อมองไปครอบครัวไหนมีความสุขมันเลยพยาบาทครอบครัวนั้นแล้วมันพยายามจะช่วงชิงแย่งชิงเอาคนในครอบครัวนั้นยื้อเอาความสุขของเขามาเพื่อให้ครอบครัวนั้นล่มจมล้มเหลวจากการกระทำที่ประพฤตินอกใจ
อืม
เนี่ยมันเป็นสันดานของความชั่วช้าชั่วหยาบมันมีราคะคือความกำหนัดทางเพศอย่างยิ่งเพื่อที่จะไปเสพกามกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วมันมีโทสะ
อืม
คือมีความอาฆาตพยาบาทไม่ต้องการให้เห็นใครมีความสุขและมันมีโมหะมันมีความลุ่มหลงในความสวยงามของตนที่คิดว่าเมื่อมันแย่งของใครมามันต้องได้สิ่งนั้นมาตอบสนองต่อความต้องการของเด็กนี่หลงตัวเองหลงตัวเองว่าทุกครั้งที่จะเอาความสวยงามของตัวเองเอาความมีเสน่ห์ของตัวเองเข้าไปแย่งใครแล้วเขาคนนั้นต้องสนใจมันต้องสนใจตัวเองเนี่ยเรียกว่าราคะโทสะโมหะเต็มรอบพวกนี้หนีไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยทุกวันนี้ก็ก้าวขาก้าวกายวาจาใจของตนเองที่มีพฤติกรรมแบบนี้เข้าไปสู่สัตว์นรกเต็มตัวแล้ว
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้นะอาจารย์ที่คันไปเรื่อยเนี่ยก่อนที่มันจะไปตกนรกเนี่ยเป็นเปรตเป็นอะไรต่างๆนานาถ้ามาเจอกับเราเนี่ย เราควรจะตบมันก่อนไหมคะอันนี้ถามสำหรับผู้หญิงบางคนเนี่ยควรตบมันก่อนไหมก่อนที่มันจะไปนรกเนี่ยควรจะเจอฝ่ามือเราก่อนไหมอาจารย์ทางที่ดีคะ
ทางที่ดีที่สุด ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของ ในฐานะที่เราเป็นผัวน้อยเมียน้อยเมียผัวหลวงเมียหลวง เราอยู่ในสถานะที่ถูกต้อง วิธีการคือเราต้องอยู่แบบผู้ดีที่สุด อย่าไปทำร้ายอย่าไปทำอันตรายแก่กันไม่มีความจำเป็นไม่งั้นสุดท้ายแล้วคนที่เดือดร้อนคือเรา แทนที่เราจะนั่งนิ่งๆเป็นคนที่ได้รับผลของการโดนกระทำสังคมจะได้เห็นอกเห็นใจเราแต่เราไปต่อล้อต่อเถียงไปต่อว่าต่อขานไปทำร้ายเขามันจะยิ่งสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้เราดูแย่ดูอันตรายดูเป็นเมียหลวงผัวหลวงมหาภัยอ่ะมันไม่ควรในการทำแต่ เราสามารถใช้วาทะที่ประกอบด้วยศาสตร์และศิลป์ในการโต้วาทะกับเขาด้วยเหตุและผล ทำให้คนนั้นเนี่ยดูเป็นผู้ร้ายในสายตาของคนซึ่งเขาเป็นผู้ร้ายจริงๆแต่เราแค่พูดตามหลักความเป็นจริงเปิดเผยตามหลักความเป็นจริงแต่ไม่ประจานใครแต่เราอาศัยความเป็นผู้ดีและความอยู่เหนือกว่าด้วยการพูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริง คนคนนั้นเขาทำแบบนี้ครอบครัวเรามีความสุขอยู่ดีแต่จู่ๆเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็มาทำลายครอบครัวเราให้มีความทุกข์อยู่ในปัจจุบัน สามีเราเนี่ยเป็นสามีที่ดีแต่วันนี้เขาพลาดในการไปเจอคนที่ไม่ดีผู้หญิงที่ไม่ดีผู้หญิงที่ร้ายผู้หญิงที่ชั่วแบบนี้ล่อลวงล่อหลอกเขาบางทีผัวเราอาจจะไม่ได้โดนล่อลวงล่อหลอกก็ได้ผัวเราอาจจะเต็มใจไปในการไปจริงๆก็ได้แต่เราต้องสร้างวาทกรรมที่เกิดขึ้นมันโดนลวงจริงๆเราไม่ได้โกหกตอแหลเราก็พูดไปตามความเป็นจริงเพื่ออะไรให้คนเห็นอกเห็นใจเราแล้วพุ่งเป้าไปที่คนนั้นน่ะเป็นคนเลวชั่วอย่างแท้จริงนี่เป็นการเปิดโปงคนเลวคนชั่วที่ดีที่สุดโดยที่เราไม่ต้องลงมือกระทำไปตอบโต้วาทะให้มันเป็นการขึ้นลงขึ้นศาลเราพูดด้วยความสุภาพเรียบร้อยเราพูดด้วยการไม่ทิ่มแทงด้วยวาจาหอกปากเราอยู่บนวาจาสุภาพอยู่วาจาของเป็นวาจาของบัณฑิตเราจำไว้คนเป็นคนถือไพ่เหนือกว่าเป็นผัวหลวงเมียหลวงเนี่ยถ้าเราพูดวาจาของบัณฑิตนะเราจะได้ใจแต่ถ้าเราไปพูดวาจาของคนพาลเราจะเสียหาย วาจาของคนพาลควรใช้แก่คนที่เป็นผัวน้อยเมียน้อยไม่ควรมาใช้กับผัวหลวงเมียหลวงเพราะฉะนั้นผัวหลวงเมียหลวงต้องอยู่บนพื้นฐานของผู้ดี กุลสตรีไทยสุภาพบุรุษต้องอยู่บนพื้นฐานนี้แล้วให้เขามองบุคคลคนนั้นเนี่ยด้วยสายตาแห่งการ เขาเรียกอะไรสายตาแห่งการมองว่าคนเนี้ยเป็นคนชั่วคนเลวคนผิดให้สังคมลงโทษเขาให้สังคมตัดสินเขาให้เขายืนอยู่ไม่ได้บนสังคมแต่เราไม่ได้ทำด้วยจิตอาฆาตพยาบาทมาดร้ายนะเราพูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริงอาจารย์แค่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้สังคมจะตัดสินและลงโทษตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไปลงโทษเขาถ้าเราเอาตัวลงไปแลกเราจะได้รับผลของการกระทำด้วยพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอย่าไปบริโภคร่วมต่อความเลวความชั่วของใครดังนั้นหน้าที่เราคือเปิดเผยทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินกว่าความจริงเอาแค่ตามความเป็นจริงแค่นี้ก็เกินแล้วเหนือถือไพ่เหนือกว่าแล้วเป็นการตัดสินทุกอย่างเป็นการลงมือกระทำด้วยความฉลาดแล้วสุดท้ายแล้วเราจะมาเหนือเมฆไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเยอะแยะปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าผัวเรามันจะไปเมียเรามันจะไปมันจะไปอยู่กับอีกคนใหม่ปล่อยให้มันไป ปล่อยให้มันไปเลยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็สมซานกลับมาเองถ้ามันรู้ว่าอีนั่นไม่ได้ทำสันดานดีจริงอีคนนั้นไอ้คนนั้นอีคนนั้นมันไม่ได้ดีจริงอย่างที่มันคิดไว้มันไม่ได้คิดจะอยู่กับมันจริงๆเดี๋ยวสุดท้ายมันเดินจากไปมันก็กลับสมซานเข้ามาเองในวันนั้นแหละเราจัดการคนของเรา ตามเหตุตามปัจจัยที่สมควรแก่การทำถ้าจะให้อภัยมันให้อภัยมันแล้วให้บทเรียนมันในครั้งนั้นถ้าจะไม่ให้อภัยให้มันรับผลการกระทำด้วยการไล่มันออกจากชีวิตเราไปนี่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย
วิธีการของอาจารย์ก็ถือว่าใช้ได้นะทำตัวเป็นนางเอกที่มีสมองแล้วกันถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องลุกขึ้นมาเป็นนางร้าย กับพวกเมียน้อย บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ บ้านหลังใหญ่ 17 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 100 ตารางเมตรนะครับ ราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0813351011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ